เตรม ครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนช่องสารแนซอกแซก Channel อีกครั้งนะครับนะฮะเป็น ดี ที ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ก็ เป็นพัสดุนะครับส่งมาจากพี่ อะไรนะ ของอะไรนะ นาย ไพศิ อะไรนะผม อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าส่งมาสองกล่องแล้วนะครับ นะในชัยสิทธิ์นะพี่ชัยสิทธิ์นะครับอ่า แล้วก็ ส่งตรงมาจากภูเก็ตนะครับภูภูเก็ต นะรอบรอบที่แล้วก็ อ่ายังไม่ทำเขาบอกว่าจะส่งมาอีกกล่องหนึ่ง ครับก็เลยทำคลิปเดียวแต่สองกล่องไปเลยนะครับอ่าอันนี้นะครับ โอเคนะครับถ้า รอบที่แล้วก็จะเป็น อ่า เป็นเป็นเป็นคอร์สคริสตัลคอร์สหรือว่าจะเป็นอยู่ในระดับของหยกครับในในหยกหรือว่า โทพาสนิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็ยังไม่ถึง diamond ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาตรวจดูว่ารู้อีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็น diamond หรือเปล่านะครับ นะครับถ้าถ้าใช่นี่ก็ โชคดีเลยนะครับ <coughs> โอเค อยากรู้กันแล้วก็ ไปดูกันเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ อ่า เราก็มาลุ้นอีกทีนะครับ ช่วยกันลุ้นนะครับ อืม ก็มีนะครับไอ ช่วงที่ มีหินอ่าพวกสะเก็ดดาวนะครับที่ส่งส่งมานะครับเป็น เขาเรียกว่า เป็นสะเก็ดดาว เป็นเป็นเป็นกะเป็นก้อนที่ส่วนที่ผมมามาวิเคราะห์ดูอีกทีนะครับมันไม่คือเป็นหางของสะเก็ดดาวไม่ใช่หางนะครับก็คือเป็นช่วงที่ก่อนที่ ที่จะตกถึงพื้นมันเป็นจะเป็นการแตกอีก ระเบิดแตกนะครับระเบิดแตกแล้วส่วนนี้เป็นส่วนที่เหมือนคล้ายๆของส่วนที่เหลวที่แตกง่ายครับมันก็เป็นเศษตัวนั้นนะครับส่วนพอแตกแล้วอีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็พุ่งไปแล้วอีกส่วนหนึ่งที่กระจายออกนะครับแตกระเบิดนึกถึงออกมาประกายอ่าประกายออกมา มันเหมือนเหมือนพลุอะครับพลุที่ระเบิด นะฮะ ส่วนเศษกระจัดกระจายออกนะฮะเศษตรงนั้นนะฮะก็ มี เอฟ ซี ส่งมาแล้วก็ผมก็ดันไปตอบว่าเออเป็น หินยางมะตอยนะครับที่มนุษย์สร้าง นะครับ เราเอาพื้นฐานไปก่อนก็คือ ทีนี้ผมก็ มานั่งวิเคราะห์ดูนะฮะว่าเออ วิเคราะห์ใหม่นะครับไป ไปดูข้อมูลจากเรื่องสะเก็ดดาว คือไปไปศึกษาเต็มที่นะครับคือตอนนั้นก็ยังไม่ได้ศึกษา มากก็คือตอบไปตามพื้นฐานนะครับ คือยังไม่ได้ลึกมาก ก็พอดีก็ เอฟ ซี ก็ให้เราเก็บไว้ให้ดูนะครับไม่ได้ไม่ได้ส่งกลับก็เลย เนี่ยแป๊บนึงนะครับ เป็นนอกเรื่องนิดนึงนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านที่ส่งมานะครับก็จะคือ อันเนี้ยครับก็เป็น ตัวที่ระเบิด ก่อนที่จะตกถึงพื้นนะครับ ตกมาเนี่ยก็มันจะเป็นดินอย่างเงี้ยครับนะ พวกสะเก็ดดาวจะฝังดินอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นจุดๆอย่างเงี้ยคือเม็ดทรายนะครับทราย นะครับเป็นเหมือนเหมือนของน้ำเหมือนของเหลวแล้วก็คือมันแตกแล้วโดนความเย็นของของโลกนะครับร้อนจัดแล้วพอถูกความเย็นของโลกปุ๊บมันก็เกิดการ ระเบิดปฏิกิริยานะครับ เย็นอุณหภูมิเย็นมากนะครับ จากชั้นบรรยากาศโลกยิ่งกลางคืนยิ่งเย็นครับมันก็ทำให้บุ้มแตกบุ้มแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนส่วนที่แตกก็เหมือนเหมือนเจ้าจรวดอวกาศนะครับก็จะแบ่งเป็นท่อนท่อนท่อนแล้วส่วนหัวก็จะไปนะครับ นะครับทฤษฎีประมาณทฤษฎีประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้ก็ตกตกแล้วส่วน ส่วนเนี้ยจะตรวจมาแล้วก็ไม่เจอโลหะหรอกไม่อะไรนะครับ นะครับมันจะเป็นเหมือน ของเหลวบริสุทธิ์เลยนะครับเป็นบริสุทธิ์ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า อาจจะไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนะเพราะหนึ่งก็ มีความเหนียวเหมือนแก้วเหมือนกันนะครับนะ ก็ลองไป ไปบดไปอะไรเพิ่มแน่นอนครับก็คือความบริสุทธิ์มีนะครับมีเยอะเลยนะครับไม่ต้องไปสกัดมากก็คือสกัดออกนิดเดียวนะครับ นะ โอเคนะครับก็เข้าใจไปแล้วนะครับว่านั่นเป็นส่วนของสะเก็ดดาวนะครับ ส่วนทิกแท็กนะฮะอ่า ใช่ไหม ทิกเขาเรียกอะไรนะผมเรียกไม่ถูกอันนี้ครับจะเป็นอุกาลมณีนะครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็ส่วนนี้อีกนะฮะ นี่ก็จะเป็นสะเก็ดดาวเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันที่เพิ่งรู้คือคือมาศึกษาอีกทีนะครับเพราะว่าบางทีบางทีบางอย่างผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ศึกษาเลยทีทีเดียวนะครับโอเคนะครับมาเดี๋ยวพัดต่อ กันเลยนะครับ ครับ ก็อันไหนที่ผมยังตอบไม่ได้คือยัง ยังยังค้นหาข้อมูลคือมันยังไม่แน่ใจผมก็ต้อง อาจจะตอบคร่าวๆไปก่อน นะครับเพราะเนื่องจากการดูในภาพ เพราะว่าบางบางบางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยดู ก็ต้องมาดูนะฮะแต่ก็จับหลักได้แล้วครับว่าหินพวกสะเก็ดดาวพวก อ่ เศษอุกกาบาตพวกเป็นเป็นพวกเศษนะนะครับนะฮะ นะเศษไม่ได้ชิ้นใหญ่ชิ้นโตมโหฬารที่ตกออกมาแล้วแบบเป็นหลุมเบ้อเร่อนะฮะนี่ก็เป็น คือเป็นเป็นชั้นบรรยากาศที่ โลกรับได้คือสามารถ สลายไปได้เองนะครับ อ่ะ นี่ก็มาของพี่นี่ต่อแล้วครับเข้าเรื่องนะครับ ดูครับกี่เม็ดนะ อ่ะหนึ่งเม็ด ออกมาดีนะครับ จาก ผมเคยวิเคราะห์จากวิดีโอที่คลิปนะดูคร่าวๆก็เป็นเหมือน เป็นคอร์สเหมือนอะไรเนี่ยครับ แต่ยังไม่มีรูปทรงของเพชรครับ แหมแล้วผมก็ไปเจอเจ้าหนึ่งโอ้โห ไปโพสต์ว่าจะขาย ขายอ่าเฮอริเมอร์ diamond นะครับของบ้านเรา ดันมีเจ้าหนึ่งบอกเราไม่ใช่เฮอริเมอร์ ผมไปไม่ถูกเลย <laughs> ถ้าไม่ให้เรียกเฮอริเมอร์ก็จะเรียกมันก็อยู่ตรงกับหยกใสนะครับอ่า ก็ได้แต่ทีนี้มันก็พอเดี๋ยวไปตะพอผมตั้งว่าเป็นหยกใสปุ๊บต่างชาติคนรู้ว่าไอ้นี่มันเป็นเฮอริเมอร์อีก <laughs> นะมันก็ไปขัดอีกคนอีกผมก็เอ๊ะตกลงนี่ เขาศึกษาหรือว่าเราศึกษาหรือเราต้องไปตามโลกนะ นะคือคือ คือบางทีหินมันเหมือนกันแต่ว่าชื่อเรียกแต่ละที่มันแตกต่างกันแล้วแต่ว่าการไปจำมาไป ไปจำเรื่องจำราวมาจากที่ไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวแกะได้นะครับ อ๋อมันแน่นเลยนะครับ อืมจังหวะที่เราเราก็คุยไปนึกอะไรได้ก็ นึกนะฮะ ก็เลย อ่าผมก็เลยไม่ไม่ได้ขายคือได้มาคือยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดก็เลยแบบ เออเอาแบบ อย่างนั้นแหละนะฮะแล้วก็ใครอยากได้ก็ไป ซื้อไปก็ซื้อในราคาถูกนะครับแต่งไปแต่งไปเจียวเองนะเป็นที่ระลึกนะครับซึ่งบางเขตบางพื้นที่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับเฮอ เฮอริเมอร์นะฮะหรือว่าหยกใสนะครับ เขาก็ถามว่าค่าเคมีอะไรเงี้ยผมไม่ผมไม่ได้ ไปศึกษาลึกขนาดนั้นละแค่รู้ชื่อรู้ชนิดก็พอเอาเฮอริเมอร์เนี่ยจะเป็นรูปทรง ป้อมป้อมนะครับป้อมป้อม นะป้อมป้อมไม่ยาวนะครับคือจะไม่ยาวเหมือนเหมือนคริสตัลคอร์สนะเหมือนส่วนคอร์สนะครับจะแบ่งทรงตัวเองนะครับตัด ทรงตัวเองนะ แต่ก็ส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์แบบก็คือยังไม่ทำผลึก รูปทรงของตัวเองนะฮะ บางคนก็หลายท่านก็เอา พวกคล้ายๆเขี้ยวหนุมานหรือ ดอกคอสนะครับนะทรงหรืออาร์เมนทิสใสอย่างเงี้ย ไปหักรวมอยู่กันด้วยนะฮะเกอ แต่รูปทรงที่สมบูรณ์ก็คือป้อมเป็นป้อมเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมบนเหลี่ยมล่างนะครับ รูปทรงสมบูรณ์แต่ส่วนที่ยังไม่รูปทรงสมบูรณ์ก็ก็จะก็ยังเริ่ม อ่าเหมือน เป็นแบบ ตัดตัดอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยรูปทรงอย่างเงี้ยครับ คือยังไม่ยังไม่สมบูรณ์คือยังไม่สมบูรณ์ฝั่งนี้ก็คือแล้วแต่แร่ธาตุอายุกาลเวลานะครับว่าเขาจะสกัดตัวได้ยังไงนะครับแต่ที่สังเกตได้ง่ายครับก็จะมี อ่าเขาเรียกว่า เส้น เลสอะไรนะ ภาษาอังกฤษฟูลไลท์เนี่ยเลสไลท์อะไร <laughs> ลืมเลย นั่นเลยฮะปัญหาของผม ก็เลยเอาที่แบบง่ายๆนะจำง่ายๆ ก็พอนะครับ คือจะคล้ายกันนิดนึงไอเออฟลูออเรสเซนต์อ่า นั่นแหละครับจะเป็นสีส้มสีแดงสีเหลืองอะไรแล้วแต่ นะฮะโอเค โอเคนะครับ ก็กว่าจะแกะก็ปาไปสี่ห้านาทีละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับแล้วก็อีก แปดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะครับนะ ปื๊ดนะ เห็นไหมครับ นะ ขึ้นมาเจไดนะครับขึ้นมานะเกือบ นะ นี่ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาเป็นพลอยนะครับตัวนี้ อยู่ในเจไดนะครับ อ่า นะครับนี่ก็มีส่วนผสมพวก ยังอยู่มีพวกคอร์สพวกอะไรอยู่นะครับ นะครับ แต่ละจุดแต่ละที่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะก็นี่ก็เป็น ถ้าตัวนี้ก็เป็นอยู่ในเกณฑ์เดียวของ Herkimer เหมือนกันแต่นี่นะครับนี่อันนี้มุมนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นไปถึง spinel นะครับ spinel นี่ตัว spinel นี่นะครับ นะ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ระดับนี้นะครับอยู่ระดับนี้ นะครับ อ่า อันนี้จัดว่าเป็นพลอยได้นะครับเป็นพลอยได้ เห็นไหมครับ ขึ้นผ่านนะครับนี่ครับว่า ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับตรงหยกใสนี่ครับก็ Herkimer ก็จะคล้ายกันตัว Herkimer นะครับ คล้ายไหมถ้าดูครับ นะ คล้ายไหมครับ นี่ครับ อ่าจะอยู่ระดับนี้เลยนะครับ เนี่ย นะครับเห็นไหมครับ แต่มันก็จะมี แบบเหมือนสะท้อนแสงแล้วก็เป็นเหมือนสีน้ำไปเลยนะครับเนื้อ เนื้อเนื้อแบบขาวๆเหมือน มีขาวมีใสนะครับมีแต่ตัว ขาวใสเหมือนแชมเปญก็มีนะครับนะคือแยกให้เห็นนะครับ แต่ก็คือเนื้อเดียวกันชนิดเดียวกันแต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นรูปทรงผลึกนะครับ เคมีคล้ายๆเคมีคล้ายกันนะครับเคมีคล้ายกัน นะครับ เนี่ยอ่านี่นี่นี่มัน นะครับดูนะครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับตัวนี้ขึ้นมาถึงนี่เลยฮะ สเปเนลเลยนะครับ นะครับเป็นบางมุมตัวนี้ก็ขึ้นมาคอร์สนะครับฝั่งนี้ ก็เอาสถิติเป็นหลักนะครับ นะครับ นะครับเมื่อเราถ้าเจียแล้วก็จะถึงอยู่ระดับนี้นะครับ แต่โดยสถิติแล้วก็คือจะเป็นอยู่ในช่วงคอร์สอยู่นะครับ เกณฑ์คอร์สเต็มเลยนะครับ นะครับถึงจะขึ้นขุ่นก็จริงนะอันนี้ก็ขาวนะครับ นะ เห็นไหมแข็งนะครับแข็ง นะครับ ก็เรียก calcite นะครับ calcite เห็นแคส นะ quartz calcite แคสพวก calcite นี่จะ คมคมหน่อย นะครับ นี่ฮะ จืด อืม นะครับ เนี่ยครับส่วนนี้ก็จะขึ้นไป เนี่ยก็เป็นส่วนคอร์สคริสตัลคอร์สนะครับแต่บางท่านก็ ศึกษามาเขาอาจจะไม่ยอมรับก็ได้เขาอาจจะเรียกว่าคอร์สก็ได้นะครับ แต่ถ้า เราใช้เครื่องนะครับ เราก็เอามาตรฐานของเครื่องเป็นหลักแล้วกันนะครับ เครื่องยืนยันว่าเป็นระบุเป็นตัวนี้นะครับ นะถ้าขึ้นเลยเลยขีดดำขึ้นมาผมจะตีว่าเป็นหยกใสเป็นพวกเคอร์ดิเมอร์ทันทีนะครับ นะครับ บางก้อนก็จะมีไปถึงคือจะมีอยู่สามระดับนะมีคอร์สมีเจไดมีสปีนิลนะครับ นะขึ้นไปเฉียดประมาณสปีนิลอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะมีสามระดับ นะครับสปีนิลนะครับ นะครับนะจุดนี้นะครับนะ นะครับ ยังไม่ถึง diamond นะครับ การที่ผมซื้อเครื่องตัวตรวจตัวนี้มาครับก็เพื่อจะได้รู้ว่าเออมันมี คือไม่ให้คือไม่ใช่ว่า diamond อย่างเดียวก็คือมันมีพลอยมีอย่างอื่นด้วยนะฮะมีคอร์สมีอะไรเงี้ยเราก็จะได้คนดูจะได้มีความรู้ไปด้วยในตัวนะครับ นะอันนี้ก็จะถึงสปีนิลมุมมุมนี้ครับ นะ เห็นไหมครับ อืม แต่เราก็ต้องมาดูอีกทีนะว่าพิจารณาว่าเออถ้าพวกสปีนิลเนี่ยมันต้องไปเผาไปอะไรหรือเปล่าอบอีกทีมันก็มีขั้นตอนนะครับ ถึงให้มันเป็นความใสได้แต่ส่วนมากถ้าเกิด โดยโดยทั่วไปเขาก็ เอาเฉพาะความใสเลยนะฮะนี่ ข้างในนะที่ที่แตกทุบแตกมานะครับ นะ ลึกสุดนะครับ ความใสลึกสุดข้างในสุดก็จะเป็นได้แค่สูงสุดนะฮะแค่ระดับ เจออกมาแล้วก็เป็นสเปเนล นะครับ นะครับหยกในขนาดประมาณนี้เนี่ยนะ ใส่เป็นแก้วเลยนะครับ ก้อนนี้ก้อนใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับที่ตีแตกออกมานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นถึงสปิเนล ครับ นะครับ นี่ก็เต็มที่ นะครับถึงหยกใส หรือเจไดนะครับที่พีนิวอยู่อยู่ระดับนี้ครับเต็มที่ คือนี่คือการผ่าจากข้างในแล้วนะครับ นะเห็นเขาเจียมาตัดขอบออกมานะลองดูนะครับรูปขอบนะครับถ้าถ้าจี้จากรูปขอบจะถึงไหนครับ จี้จากผิวนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัดแต่โดยที่เจ้าของเนี่ยเขาตัดผ่ามาแล้วนะฮะผ่าทุบมา ถึงไหนครับ นี่ นะครับก็ดีนะครับเป็น ข้อให้ให้ได้รู้ว่า ถ้า จากข้างในนี่จะเป็นเพชรไหมนะฮะ ก็ ดูเอานะครับว่าเครื่อง บอกค่ายังไงนะครับ เครื่องเป็นระบบชิปนะครับไม่ โกหกเรานะครับ ได้แค่ไหนเขาก็จะบอกแค่นั้นไม่เหมือนคนนะ รู้แล้วก็จะบอกว่า ก็ไม่ได้บอกตรงนะครับ นะครับ คือเถียงไปเรื่อยนะฮะ นี่โอเคนะครับ แล้วก็พี่เขาบอกให้ดูก้อนเล็กนะครับพี่ก้อนเล็ก ก้อนเล็ก จะเลย อันนี้พวกพลาสติกหรือเปล่านะครับ ผมก็มองไม่เห็นนะฮะอะไร ดูลองดูก้อนเล็กนะเห็นแล้วนะนิดนึงนะตรงนี้ อ๋อนี่ครับไดมอนด์นะครับ ก้อนเล็กนี่นะฮะ แป๊บเนี่ย เห็นไหมครับอ่าก้อนนี้เป็นไดมอนด์นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ครับถ้าเป็นไดมอนด์นะครับจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ หรือผมก็จิ้มไม่ค่อยถนัด นะเดี๋ยวดูเลย โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะที่ส่งตัวอย่างไดมอนด์มาให้ดูนะครับ แล้วก็ ดูความแตกต่างกันนะครับ ก็ได้รู้แล้วว่า อ่ะเครื่องนี้นะครับตรวจได้นะครับไม่โกหกนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ